สวัสดีพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับ วันนี้ผมจะพามาทำกิจกรรมแพ็กศิลาโลหิตนะครับผมมาวันที่ สิบเก้าธันวาถึง สิบสาม มกรานะครับ ไปกันเลย ตอนนี้ผมมี diamond อยู่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสาม diamond ภายในตัวกิจกรรมจะมีอู้ชุดนะครับอุ้ยอย่างสวยเลย แล้วก็จะเป็น คาตานะนะครับผมศิลาอาถรรพ์แล้วก็จะเป็น ไอวอลนะครับ ไอวอลศิลาอาถรรพ์แล้วก็จะเป็นแบนเนอร์นะจะเป็นโปรไฟล์คลิปครั้งแรกไปกันเลย อู้ได้ เอ ดับเบิลยู กับคอซ่ามานะครับผม
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah.
ได้แล้ว ใส่เลยคาตานะ อย่างที่ ผมใส่ไปเลย ท่าทางแล้วก็มี ป้ายด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น อันนี้ถ้าเปิดตัวนะครับผม ถ้าใช้กล่องพยาบาล ถ้ากระโดด นะกิจกรรมนี้ตอนนี้ผมเหลือ diamond อยู่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ diamond นะครับ กิจกรรมนี้ผมใช้ diamond ไปทั้งหมด สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า diamond นะครับขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอจนจบนะครับใครมาแล้วกดใจให้ผมหน่อยนะใครไม่รู้จะพิมพ์อะไรพิมพ์อีโมจิอะไรก็ได้นะครับขอบคุณนะครับพี่คนดูเจอกันคลิปวิดีโอหน้าไปแล้วนะครับรักพี่คนดูนะครับ